ก่อนจบก่อนจาก ประเพณีหนึ่งที่บ่งบอกถึงความรักความสามัคคีของคนไทยคือประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าวครับโอ้ยเกี่ยวเฉยๆจะสนุกหรือคนอีสานมากมวลกลุ่มเกษตรกรชาวนากกตาลจังหวัดขอนแก่นจัดเต็มมีหมอลำชื่อดังแม่ราตรีศรีวิไลลูกแพรอุไรพรครูเพลงบ่าวสถาพรอาจารย์รินพร้อมทีมงานลูกหมอลำมาตุ้มโฮมกันม่วนคักม่วนแน่หายเหน็ดหายเหนื่อยนะครับเจ้านายปูนปูน
น้ำพายเฮาโอ้ยหักสาวเฒ่าบ่ได้เจ้าคงทบแน่ตา
Okay. Yeah.
ป๋าแหงมถูกท้าทายโดยรองศาสตราจารย์สุวรีจันทร์กระจ่างศูนย์วัสดุชีวภาพไคตินไคโตซานสถาบันวิจัยและวัสดุจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยว่ามีสารอินทรีย์ตัวหนึ่งสามารถป้องกันและยับยั้งเชื้อราในพืชได้ครับ ไม่เชื่ออะไรง่ายๆครับบุกจู่โจมถึงสวนทุเรียนพิสูจน์ข้อเท็จจริงทันทีครับที่ตำบลแหลมกลัดอำเภอเมืองจังหวัดตราดอำเภอขลุงและอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีเกษตรกรย่านนี้แทบทั้งหมดทำสวนทุเรียนตั้งแต่5ไร่10ไร่ไปจนถึง100ไร่1,000ไร่ปัญหาที่พบทุกปีก็คือเชื้อราหรือว่าท็อปลงต้นที่มากับฝนครับ
มันก็โทรมเนาะมันก็เป็นเน่าเปอะมันเป็นแผลมันก็เหมือนกับพอมันเน่าแล้วก็แล้วหมอดมันก็พลอยเนาะ มันก็กินไปเรื่อยคนเอาไม่อยู่ก็ต้องโค่นอย่างเดียวอ่ะเพราะมันกินมากมันก็ตายอ่ะ
พอโรคเริ่มเข้าใบก็จะเหลือง ร่วงเอาร่วงเอาแล้วก็ตายอยู่
แล้วก็กิ่งอะค่ะยอดทุเรียนอะค่ะจะไม่เดิน ไม่มีการแตกยอดอ่อนออกมาใหม่ค่ะ
รักษาแบบชาวบ้านฝังเข็มบ้างไปร้านยานะครับแนะนำตัวไหนมาก็ฉีดจะเคมีชีวภาพเอาหมดต้องรักษาให้ได้เพราะทุเรียนต้นหนึ่งถ้าเสียหายขาดรายได้เป็นหมื่นเลยนะครับ
พอใจแล้วท้อแฟนไม่เข้าสวนเลย <laughs> มีแต่เนี่ยขูดต้น แล้วก็ทายาคนเดียวคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ แฟนบอกท่อเลยวะ
จนมารู้จักกับทาร่าสารอินทรีย์ 100% ป้องกันยับยั้งเชื้อราได้ทดลองใช้ได้ไม่ถึงเดือนเห็นผลครับ
แล้วพอมาเจอทาร่าเรามาฉีดแผลมันก็หายมันก็แห้งนะอันนี้พอฉีดมันก็นั่นดีนะเนี่ยลามันก็ไม่มาเป็นที่ดอกที่กิ่งนะ
ปีนี้สังเกตดูใช่ไปประมาณ 7-8 หนแล้วก็แล้วถึงต้นเป็นโรคจนเราขูดจนพุนแล้วก็ยังแล้วใบมันก็ยังอยู่ปกติอ่ะถ้าสวนหนู ปีนี้นะถ้านั่นนะหนูว่ายาพี่ก็เนี่ยน่าจะขายดีเลยแหละ ว่าสวนหนูถือว่าหนูก็เป็นเคสหนัก สุดในแถบนี้แล้วนะ
ปลอดภัยไร้สารเคมีพิสูจน์ได้จากไอ้ไข่มุกเดินตามเข้าสวนทุกวันกลากเกลื่อนโรคเรื้อนโรคผิวหนังหายเกลี้ยงครับ
หมาจะมีกลิ่นสาบเหม็นมากค่ะ ไปไหนก็มีแต่คนเรียกไอ้เน่า <laughs> หมาชื่อไข่มุกค่ะ แต่ว่าคนอะไปไหนเขาก็เรียกแต่ไอ้ไข่เน่าคือมันเหม็นนะคะ จนกระทั่งทุกวันนี้น้องหมาก็คือขนเขาก็กลับมาเหมือนเกือบ 100% แล้วค่ะ
เชื้อราในหมายังตายในต้นไม้จะเหลืออะไรไร้สารเคมีไร้เชื้อราลำต้นแข็งแรงออกดอกออกผลผลิตเฮงเฮงปังปังนะครับ ช่วงถามแรงตอบแรงตำบลพระบาทนาสิงห์อำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายมีจริงไหม นายอธิพงศ์โพสีไมชาวบ้านในพื้นที่ร้องเรียนมาว่าบอกว่าตำบลพระบาทนาสิงห์ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2538 แต่ไม่ถูกต้องตามกฎกระทรวงมหาดไทยครับแถมองค์การบริหารส่วนตำบลโรงเรียนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลก็ไปตั้งทับที่ของชาวบ้านซะนี่ยื่นเรื่องฟ้องร้องถึงโรงถึงศาลตั้งแต่ปี 2557 ผ่านมา 7-8 ปีศาลก็ไม่หาบทสรุปให้สักทีใครถูกใครผิดไม่รู้แต่ที่แน่ๆงบประมาณถูกเบิกมาใช้ไปแล้วกว่า 26 ปีครับมีเรื่องทะเลาะวิวาทกันทุกวันโอ้ยวุ่นวายครับผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอตำรวจสสผู้หลักผู้ใหญ่ในพื้นที่เห็นว่าทราบเรื่องกันหมดแล้วขอความชัดเจนด่วนครับ ทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับเจ้านายปูนปูน